โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ มิสเตอร์ โอ ที วี กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเซิร์ฟ
แล้วไปปีนเขาเมื่อไหร่อ่ะ
เอ่อ
ไม่ได้ปีน
เซิร์ฟของมินิเกม
เอ๋บอกมันมาตั้งนานแล้วไง
นั่นก็คือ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 
อ๋อเออมันเรียกให้เด็กคนงานกัดก็ให้
เออ
คือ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 ไม่รู
ไปเจ้คนงานกัดให้อ่ะ
ทำงานอะไรเดี๋ยวให้ช่าง้ใจขัดให้มันเดี๋ยวโทรบอกช่างใจแล้ว
ชีวิตนี้ไม่รู้อะไรเลยนะครับ
ให้ช่างใจสักสามขวด
โอเคก็เข้าไปเล่นกันเลย
เราไม่บอกมันหรอก
อ้าวผมได้เป็นสาย pickaxe เพชรนะ
มันจะหาว่าเรา
สายขุดแล้วแหละ โอเค
พูดแล้วไม่ทำอย่างเงี้ย
อืม
ไปเลยบอกรถ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมา
ไอ้เก๋มาพูดเด็กเก๋ไม่พูดดี
บอกรถเดี๋ยวลื่นนะน้ำอะไรเนี่ย
เล่น เซิร์ฟของ
ว่าเป็ด
มินิเกมของเอส
เป็ดเป็ด
จี กันนะครับ
เป็ดมาปีนรถหนูอีก
แต่วันนี้ก็
ขี้มัน
แล้วอ่ะบอก
มาเล่นนี้กันก่อน
ขี้ออกมา
ไม่ได้บ้านมันอ่ะ
เพราะว่า
บอกไม่ได้ไม่ใช่อ่ะ
ครั้งก่อนๆแบบมันไม่โหลดครับผมก็เลย
ป้าเป็ดมาปีนรถหนูอีกแล้วอ่ะทำไอ้นั่นเอิมมันแต่เมามันยังไม่เสร็จเลยเก๋
เลิกเล่นไปสักพักนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันนะครับ โอเค โอเค ขุดเพชรไปครับ มันก็สามารถขุดได้ด้วยนะ เนี่ย อืม เก็บเก็บ แล้วก็ขุดฝั่งนั้นได้
ไอ้นุกก็เรียกมึงเลยตะวันเลยไปเอาเป็ดอ่ะเรียกมึง
โอ้โห
ไม่ได้ตังค์
สองวันมึงรับอ่ะ
แม่ผมนี่พูดดังมากแล้ว ถ้าผมพูดเบาหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เอาชิบหายละ
ให้ตรงไหนนี่ แล้วเธอไป
โอเค
แล้วเธอก็เอาไปไงสองร้อยอ่ะ แดกจนเมาขนาดนั้น
เอาเอา
ไม่ได้หรอ
เอา ไม่อย่าหลุด โอเค
ตัวหน้าแตก
โอเคนะครับ
เอ๊ะ มานี่มา จะให้ดูเลย มือนี่นั่งลงคุกเข่าลง
ไอ้ไอ้
วันนี้เมื่อกี้
เย้ไอ้เด็กมึงที่ขายเช่าไอ้เด็กเท่าไหร่นะ
โอเคแล้วก็ได้
มึงก็บอกให้เด็กเก็บเงินมาจ่ายเอง
มีดาบ
เดี๋ยวจะบอกเขาอยู่เนี่ย
ทำงาน
ถ้าเขา
ทำนี้ครับ
แล้วก็
เออให้เขาทำให้เขาทำงานแล้วเขาไป
มันกี่เดือนแล้วติดมา
โอเคครับ
ไม่นานแล้วเขามาให้เอง
ก็
สองเดือน
ไม่ต่อไปที่ว่ามันจ่ายเองบอกเขาแท้
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เขาพูดเขาพูดไม่รู้เรื่องนะ
เออ
อืม
ไม่ถือไม่ถือแล้ว
มึงไม่ต้องพูดแล้วต้องพูดแล้ว
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
พูดไปอะไรแล้วมันทรมานมัน
โอ้ถ้าตกขึ้นมานี่ซวยเลยครับ
มีแต่จะนับถอยหลัง
ถอยหลังแล้วตอนนี้นับก้าวถอยหลังถอยหลังแล้ว
โอเคนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ
พูดไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กิน
เพื่อเป็นกำลัง
พอพอ
ไม่ได้ขนาดกินน้ำอ่ะ
ใจให้ผมนะครับ
พอมันกินน้ำเกือบตาย
ก็อร่อยจะ
คือ
เลย
เปิดไป
ถ้าผมพูดตอนสุดท้ายนี่ผมอาจจะลืมก็เป็นได้นะครับ
มันให้เยอะ แล้วหมอก็ไม่ให้แล้วหมอบอกอะไรได้มันจับ
ผมก็เลยพูดตรงนี้ไว้ก่อนแล้ว
เลยดูว่าไปตอนไหนเรียก
อ๋อ
มัน
ไม่
แหละ
เลยที่ที่แก
ฟังข้าวขนาดนั้นหรอก
โอเคครับ เราโดมา มี วีพีด้วยครับใครวีพีก็นี่ฮะจะเป็นอย่างนี้
ตอนมานอนบ้านเรายังไม่เป็น
มันไปหมดแล้วมันเอาไปอยู่แล้ว
เสียตก
เขาไปเล่น
โอ
กินอะไร
ยานี่เขาก็เลยเป็นหนักสุดไป
เค
เฮ้ย
เลย
กินอะไร
เขาไม่รู้เธอ
แต่มึงเนี่ยเนี่ยมึงชื่อข้าวมาได้แหละตังค์ตังค์ชื่อข้าวเป็นโลมันเด้อข้าวมดเดี๋ยวขายกูกลัวไว้
หนีไปไหนหนีไปไหน โอ้ไปละ
ขายใช้มา
ตัวไง
ไปแล้วครับไปแล้ว
ใจใช้ตัวสั่งเรา
เออ
ใจหายที่ใส่วะ
เฮดช็อต
สภาพนี้นะ
ผมก็เล่นไม่ค่อยนานนะครับ
ภาพเนี่ย
เดินไปแล้ว
เล่นนานคลิปอาจจะลง YouTube ไม่ได้นะครับ
อืม
โห
ขายมาก
ไม่รักตัวเอง
มองจากนี้นี่คนเยอะมากเลยครับแหลกก็แหลก
เอ อดิ แล้วเราจะไปช่วยเขาได้ยังไงไหวอ่ะ
ถ้าแหลกก็ขออภัยกัน
ไม่ได้ก็มัน
เราต้องรู้ตัวนี่เราต้อง
ด้วยนะครับ
save ตัวเองเราอายุเริ่ม
ต้องพูด
แล้วที่เขาอืดที่
มากแล้ว
เอ้ย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เขาท้องไส้เน่าอะไรเน่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้รู้เขาทำคีโมมา
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เขาไปกินเบียร์
และ
อือตีเลยโอ้โห
เดี๋ยวจะบอกให้ที่ไส้เน่า
กินหมดสุด
เพื่อนเราแย่งของอ่ะโอ้โหแหละ
เหล้าขาว
เออ เข้าเส้นเลือดอย่างแล่นอย่างไวเนี่ย ขนาดพ่อยังไม่แตะเลยพอรู้ตัวว่า
โอเคครับ ถ้ามันแหลกก็
ต้องดูแลตัวเองไม่มีใครดูแล
หัว
ขออภัยกันด้วยนะ
ดีเท่าตัวเราเองหรอก ชีวิตเราเป็นของเรา
เออ
เราต้องรู้
เอามีดเหล็กมา
ถ้าจะถึงอยากจะอยู่อีกนานๆมันก็ต้องงดนู่นงดนี่
แล้วนี่มัน
ถ้าแหลกก็
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไอ้นี่ก็ปากดีที่หาย
ทำไม
โอ้ย
นี่เกียงละเพ้ออ่ะ
แหลกจริงๆแหละ
มันอย่างนี้
ห่วย
โอ
อืม
เนี่ยฝากคนข้างบ้านไว้
เค
มันมันพูดอย่างเดียวเลยแหละมันอ่ะ
ถ้าผมหลุดก็จบคลิปตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
ปากดี
เกียง
อย่างคุยขนาดไปอุ้มพ่อไปดึงพ่อมันทำให้กดโทรศัพท์ออกคุยแล้วก็น่าดี
เอาไปแล้วเห็นไหมเนี่ยเพื่อนเราทำอะไรเนี่ย
เออไม่รู้ละ
แล้ววันเออวันที่ไปโรงพยาบาลวันที่ไปโรงพยาบาลอ่ะ
เอา โอ้เย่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 
มีแต่คนอื่นนะเป็นเรือ
มันไส้คำพูดมันปากดี
ชนะเปล่า
มันไส้ตรงนี้แหละ
ไม่ไม่ร้านไม่ไปเองมันกลัว
แล้วเมื่อวานก่อนโพสต์ลงเฟซบุ๊กจะบอกให้ผมว่าไงรู้ไหม
โอเค
ไปหมดเล็ก
ผมอ่ะ
เก้า
ไม่ไม่เรื่องเรื่องเนี่ยแหละที่แม่ว่า
โอเคนะครับ
เออช่างมันดิ
ว่าเนี่ยผมจะไม่ไปยุ่งกับครอบครัวคุณอีกแล้วจะไม่ไปรบกวนจะไม่ไปวุ่นวายอีกแล้วอะไรอีกแล้ว
เออช่างมัน ช่างมัน
มันรั่วเนี่ยมันก็รั่ว
เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มา
ช่างมัน
โอเค
มาที่ไป
ปล่อยมันอ่ะคนมันรั่วมันก็ปล่อยมัน
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลากันไปก่อนนะ
รั่วไม่รั่วมันก็ มันพิสูจน์คือมึงว่าไม่ได้มัน
คลิปหน้าก็
ก็ต้องว่ามึงได้ดิ
เขามีเฟซหรอ
ไม่ใช่สิ คลิป
ก็ต้องว่าได้
เออ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เอา อะไรไปทำให้เขาไว้ใจได้
โอเคเดี๋ยวผมลงคลิปนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ทำอะไรมันก็เที่ยวหา
ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูแล้วก็กดไลค์นะครับ
แต่พูดบอกอ่ะ ไม่เดินเรียนไป
subscribe กันเยอะๆเลยครับ
เออเราลองมาดูเลยเรียนไป
เพื่อจะได้
ยัง
มีกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
หวานจะหมด ลมละลาย ปล่อยร้านมันรู้แล้วข้างเตียงไอ้ร้านข้างเตียงคนนั้นมันหู
โอเค ถ้าใครอยากเล่นคอมเอ้ย ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอส จี เจ็ดเจ็ด ก็ได้ครับ เอายังไงก็ได้อะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ
คนไม่มีจิตสำนึก ตีตาย
ก็
คนตายแล้วก็ไม่มีอะไร
คลิปหน้าก็
ยังแก่อยู่
ไม่คลิปเออเออเราพูดไม่ถูกละ โอเคครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนี่ปิดคลิปก็ต้องปิดอย่างนี้ด้วย
ความดีเรามีเยอะแยะ